อันนี้สักชื่อเพื่อนไว้ตรงนี้ สักชื่อเพื่อนไว้ตรงนี้เอาเอางี้ให้มึงเลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเป็นไงบ้างครับ
อยู่อยู่อยู่บ้านพี่เอเนี่ยกำลังเดินไปซื้อของบ้านพี่เอซื้อน้ำกินแป๊บนึง
ถ้าใช้ยาชาเสียหน้าสาวไม่ชอบ
ได้ได้ครับพี่ได้ได้ได้ อยู่หน้าบ้านหน้าหมู่บ้าน
ก่อน
อ่ะ
ครับว่าไง
กูจะกูจะบอกให้วิธีไม่เจ็บเอาไหม
อ่ะกินแบน
มึงต้องเมาอะไรสักอย่างมึงไปหาวิธีเมาเลยแล้วมึงก็ขาดกูบอกให้มึงรีบเมานะมันซวยนะ
คอสวยมาก
แล้วมันมวยอะไรมันเมาอะไรล่ะเฮีย
น้ำท่อมไงดูดเข้าไปดกเข้าไปดูดเข้าไปเยอะ
เฮีย กลัวว่ะเพื่อนตะกลัว
ๆถ้ากลัวคิงก็กลัว
คิงกลัวอะไร
กลัวแทนตาไง ตากลัวคิงก็กลัวเหมือนกัน
จะเป็นยา
มึงฟังนะเว้ยกูกูนั่งดูคลิปเนี่ยมันกูนั่งดูอ่ะมันมีคนที่สักแล้วตายด้วยนะเว้ย
สี่เหลี่ยมตะตัว
เจ็บจนใจขาดอ่ะ กูนั่งดูอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออชักช็อกไปเลยอ่ะเชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเออมีจริงๆนะนี่ มันมีจริงๆนะนี่แต่มึงไม่กลัวใช่ปะล่ะแค่เข็มมึงไม่กลัวใช่ปะล่ะ
พ่อชื่อหมุดอันนี้ก็ไม่เอา
ไม่ไม่กลัว พ่อชื่อหมุด เออปั่น
ให้ช่างสักปากด้วยนะครับ
เอ้าปั่นเหี้ยอะไรกูพูดจริงๆกูดูอยู่เนี่ยโดนสักก็ช็อกไปเลยอ่ะวิส่งเข้าโรงพยาบาลเลยอะนี่
จะ ได้เลิกห้อยยูเยื่อง
ไหนส่งลิงก์มาดิให้ช่างสักปากด้วยนะครับจะได้เลิกห้อยยูเยื่อง โดยโดย เอานี่วางไว้ตรงโต๊ะทางนั้นนี่
บอกรักขนมแล้วตบท้ายคำด่าให้หน่อยพี่เลิฟเฟ่
รักน้องขนมนะครับลูกอีกะหลี่แม่ช้างเย็ด ขอบคุณครับน้องรู้เรื่อง มันต้องกินอะไรวะมันถึง
เออสั่งอันนี้ให้ดูหน่อยดิไหมเพื่อน
นะ
Hey, wake up.
คืออะไรอ่ะ
สั่งตามตามตามไปดูหน่อยดิ ได้ไหม
ตามเพื่อน
อ๋อสักตามเพื่อนมีผลต่ออนาคตมากนะในการทำงาน
เสียดายหน้าตาหน้าตา
อยากให้ดูหน่อยได้ปะ
แต่ไปสักที่หน้าก็คือแบบเสียเลยครับ
ค่าสักเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อย
พอใจไหมตอนสักออกมาตอนนั้น
ชอบไหม อยากจะลบรอยสัก
หางานทำไม่ได้
ดีใจไหมคะว่าเดี๋ยวรอยสักจะออกจากหน้าง
มึจะสักชบาแก้วรวมเปื่อยอีกแล้วหรอ
หรอ
โอ้ ไม่เอาเพื่อนไม่เอามึงจะให้กูสักยังไงไอ้นี่เดี๋ยวกูสักชื่อมึงไว้นี่ด้วยตรงนี้ด้วยนะนี่เพื่อนดูดิเพื่อนกูสักของมึงไว้ตรงนี้
เออ
ในเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
สักแล้วระวังติดเชื้อนะ
ก็สักไปดิ อ่ะมึงกล้าสักแก้คะแนนจริงไหมล่ะเอาดิเอาดิมึงกล้าสัก
บ้านยิ่งไม่กวาดไม่ถูอยู่ติด
ไม่เอา
จริงไหมล่ะเอ
เชื้อแน่ๆ
อ กูไอ้หลักเออแค่สักหลังจะเป็นจะตายเลยไอ้เหี้ย
ไม้สักสัก อันนี้สักชื่อเพื่อนไว้ตรงนี้สักชื่อเพื่อนไว้ตรงนี้เอาเอางี้ให้มึงเลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ขอขอเป็นภาษาอังกฤษตรงหน้าผากได้ปะ
โอ้เอาดี
สักบนหัวเลยปะสักไปตบไปมึงอยู่เฉยๆดิไอ้สัตว์
ๆเอาดีๆเพื่อนเอาไปเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยจะได้ให้เขาหาให้สั่งจริงนะนี่มัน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 
ไม่รู้ช่างไม้ยังไงช่างไม้ยังไง
เดี๋ยวกำลังมาจะถึงแล้วเนี่ยมันจะถึงแล้วเนี่ยขับรถยนต์เอาของมาเอ้ยระวังหมาออกด้วยนะถ้าเขามาเดี๋ยว
พี่ชายของน้องกัปตันชื่อน้องกับปะลูกพ่อคิง
มันไม่ได้ดำอ๋อมันอยู่ในร่มผ้ามันก็เลยเห็นเป็นดำแต่ที่จริงมันไม่ดำครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในร่ม
ต้ามึงถมดำที่จักแร้หรอ เห็นดำเมี่ยมเลย
ดำพ่อมึงอะมึงใส่แว่นตาหรือเปล่าเฮ้ยกลัวว่ะเฮียมันต้องกินอะไรวะมันถึงจะไม่ปวดยาแก้ปวดไหม
สวัสดีครับ
ครับมันต้องกินอะไรอะครับคนดูมันถึงจะไม่เจ็บไม่ปวดอะสวัสดีน้องโอ้ยสวัสดีภาคภูมิครับโดยน้องยาบ้าพ่อมึงอะให้พ่อมึงไปแดกอะยาบ้าเอาไว้ตรงนู้นก็ได้ยกไปเลยครับโอเคมันจะไม่ติดเขาด้วย <sighs> ยังไม่กล้าโทรเร่งเขาด้วยฮะ
เอาเบอร์มาเดี๋ยวกูโทรให้
ฮัลโหลครับพี่
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
อยู่อยู่อยู่บ้านพี่เอเนี่ยกำลังเดินไปซื้อของบ้านพี่เอซื้อน้ำกินแป๊บหนึ่ง
ถ้าใช้ยาชาเสียหน้าสาวไม่ชอบนะบอกก่อน
ได้ได้ครับพี่ได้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 อยู่หน้าบ้านหน้าหมู่บ้านใช่ไหม
นี่บ้านพี่เอบ้านที่นี่เนี่ย
อ๋ออ๋อโอเคครับได้ได้ได้ครับไอ้เหี้ยอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ย เพื่อน
ครับเพื่อน
เขาไม่ได้ล้ำเขาไม่ได้ล้ำครับเราบอกเขาก็ทันหันเข้าใจไหม
กินหมัดหนูไหมคะ
คือคนเนี้ย
ทีเดียวหลับเจอกันพรุ่งนี้เลย
เขาอยู่บ้านแฟน เขาอยู่บ้านแฟนเขาก็ขับรถมาหาผมเพราะว่าผมให้ค่าเสียเวลาเขา เราบอกเขาก็ทันหันเพราะว่าช่างคนช่างคนแรกอ่ะ เขาติดธุระเขาบอกว่าเขาขอเลื่อนวันเป็นพรุ่งนี้ แล้วผมก็เลือกเลือกมาเป็นคนนี้ เออเขาเขาเราไม่เราบอกเขาก็ทันหันไง เขาก็ยังมาให้นะ ก็ไม่กล้าเร่งเขาเยอะ
กินชุดแฮมเบอร์เกอร์ครับ
ถูก
บี ห้าหนึ่ง ชมพูสองเช่อีกสองครึ่งไม่เจ็บแน่นอน
เอ้ยเขาบอกกินแบรนด์มันจะไม่เจ็บใช่ป่าวะเพื่อน เพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
เอาแบรนด์มากินแป๊บ
เอาความคิดนี้มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
มาว่าลายลืมล้นแขนโพสโคโรน
<laughs> รองเท้าสายตี้ไงเขาดู รองเท้าสายตี้ฮะ มันสั่งมามันพกไปตลอดเลยนะทุกที่รองเท้าหลักนะเนี่ย รองเท้าสายตี้
เปิดไม่ได้ว่ะเพื่อน
รองเท้าหลอกหลอนอะ
เพื่อน
ครับ
เปิดแบรนด์ไม่ได้วะมึงทำอย่างนี้อีกอะ
มึงก็ให้บูเปิดให้ดีเฮียมึงมึงเอ๋อเปล่าวะ
เสียดายซ่อมว่ะ
เออเพื่อนมือสั่นๆนะ เป็นไรอะ
ช่างครับ ถ้ามันร้องเอาฝ่ามือตบกระบาลมันเลยครับ
หรอเพื่อน อ่ะกูกูจะกูจะบอกให้วิธีไม่เจ็บเอาไหม
ครับเอาไง อ่ะกินแบรนด์
มึงต้องเมาอะไรสักอย่างมึงไปหาวิธีเมาเลยแล้วมึงก็ขาดสัก
พี่ตาครับ
อันนี้พูดจริงนะไม่ได้กวนนะ
พี่สักอะไรไว้หน้าผากอะครับ เห็นจุดจุดเต็มเลย
ไอ้ดุย เปิดเป็นปะ เปิดให้หน่อย สักซิลูลินครับ ทำอะไรเป็นเบื้องว่าไงครับเพื่อน
เออมึงได้ยินกูไหมเนี่ย บอกว่าต้องเมา
มันจะเมาอะไรล่ะเล่าไหมล่ะ
เบียร์เหล้าน้ำท่อมอะไรได้หมดอ่ะ
เขาบอกกินแบรนด์จะไม่เจ็บ
โอ้
เชื่อเอ้ย
กูบอกให้มึงไปเมา
เมาอะไรล่ะครับเพื่อนเลิฟ
เมาเฮียอะไรก็ได้จบ
เขาถึงแล้วเหรอ
รวย
ดูดิ โอเคพ่อไม่ยุ่นวายอยู่แล้ว เพื่อน
สักเสร็จแล้วหรอครับลายคาร์บอนที่คอสวย
กูบอกให้มึงรีบเมานะงั้นซวยนะ
แล้วมันมวยอะไรมันเมาอะไรล่ะเฮีย
มากครับเฮีย
น้ำท่อมไงดูดเข้าไปดกเข้าไปดกเข้าไปเยอะๆ
ลองกินเขียวเหลืองดูครับ
ดกเข้าไปดี เออกว่าจะควรมันจะออกฤทธิ์ท่านทีสิบนาท
จะได้ชัดตอนสักจะไม่เจ็บ
ี ตกดี อ้าวกูบอกให้มึงโดดน้ำท่อม
แป๊บหนึ่งดูดูอยู่ผมพาเขาเข้าบ้านอยู่ โอ้ย
เหม่งก็ดมเคเหมือนเดิมสิไม่มีเจ็บยูเยื่อง
ถอดเสื้อไว้รอเลยไปหาที่ปิดหัวนมไป
ปินหัวนมไหนครับเฮีย
โอ้เย็ดแม่กูบอกให้มึงหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เอากาวสามหน้าก็ได้แล้วก็กระดาษแปะปิดไปให้เมียทำให้เร็วๆ
ไม่มีมีแต่น้องแป๊บนึง
เฮ้ย มันแค่กระดาษกาวสามหน้าไอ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 
ไอ้นี้กลัวจริงนะดูออกเลย
ไอสกอตเทปอะ
กินน้ำยาล้างห้องน้ำครับไม่เจ็บ
กูใส่รองเท้าผิดคู่ไอ้เหี้ยกลัวรองเท้านี้ไว้ตรงนี้สัตว์เฮ้ย เพื่อน ดุยกำลังเอาให้อยู่ เพื่อน
อะไร
กลัวว่ะ กลัวจริงๆก็นี่ เฮ้ยไม่ใช่
ได้เหมือนกัน
ไม่เอาไอ้ดุยมันเป็นของผู้หญิงไอ้เหี้ยมึงดูมัน
มันได้ ของผู้ชายพี่
มันปิด
มึง
ลองไปดูลองไปดูก่อน
ได้หมดเลยมันปิดได้หมดเลย
มึงดูดิ
มันปิดได้หมดเลย
ไม่โดนไงมันแบบมันอันนี้ไง
มันปิดได้หมดเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเนียน
ลุกลุกไปปิดก่อนไปลุกไปปิดก่อนไป ลุกไปปิดดิไอ้เหี้ย
เห็นไหมมันได้อยู่ อีกข้างนึง มันได้มันได้มันมันมันแบบมันดีกว่าเทปอ่ะ เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละมันเนียน
กลัวว่ะ สวัสดีครับพี่
พี่มาลีจะอยู่ในใจพวกผมตลอดไปนะครับ
โอ้โหเพิ่งตื่นเหรอ ขอโทษทีครับพี่เด็กมันร้องขอมาไง เขาบอกว่าเขาจะหลับจะนอน <laughs> เพิ่งตื่นอะไร
แล้วกูบอกให้นะถ้า
เอาอยากได้อะไรบอกน้องได้เลยนะครับ
ถ้าคนสักเขาไม่โอเคอะ สวยแล้วหลังมึงอะ
เอา
มึงมึงสวยแล้ว
จะสักชื่อชื่อเพื่อนก่อนครับ
มึงสวยแล้ว
แล้วค่อยลงสี
ไปนู่นเข้าไปนู่นเข้าไปนู่น
ตบหนมดมเคหรือไม่ก็ดมปิไอสวยรับรองไม่เจ็บ
เพื่อนกูกลัว เขาบอกว่าต้องปิดหัวนมเอาอะไรมาอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ดูดท่อมเยอะๆเมาไวมันจะไม่ค่อยเจ็บฟังอิทธิกร
ปิดได้
กูกลัวว่ะเพื่อนอะไรครับ
ถอดเสื้อรอเลยเพื่อนถอดเสื้อรอเลย
อะไรนะเพื่อน
พี่ตั๊กทำนมหรอครับ
ถอดเสื้อรอเลย
ทำพ่อมึงอะครับกูไม่ได้ทำนม เหี้ยใช้สั่งกึกกึกเกลือวะ
เพื่อนอย่าใจเพื่อนอย่าอย่าอย่าใจสั่นมาก
มาลีลูกแม่แหม่มซ้าย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงถ้ามึงกลัวมันจะยิ่งทำให้มึงแบบช็อกเว้ย
โรงทานขวาตำป่า
ไม่กูไม่ได้มานานแบบนี้นาน เอาไงอ่ะเพื่อน
ก็ไปไปกินเหล้าอ่ะ กินเบียร์ดมเคอ่ะ
ไม่เอาหรอก เฮ้ยกดกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยดิน้อง เฮ้ยสวัสดีครับหนึ่งหนึ่งหมื่นสามร้อยคน โอ้โห ไม่รอกูดูดูเชื่อ เพื่อนตะโกนจริงนี่
ถ้ากลัวคิงก็กลัว
มึงไม่กลัวหรอกมึงนั่งดูขำชี้ชัด
อะไรกูกลัวกูกลัวแทนเพื่อน
เข็มที่สักพี่ผ่านหีใครมาบ้างโอ้เตงยูเย่หยอง
เอาเอาเอาชื่ออังกฤษหรือภาษาไทยเนี่ยเพื่อนเร็วๆ
สักหลังช้างให้มึงให้เสร็จก่อนเถอะ
เอาไม่เขากูเลือกมาแล้วอันนั้นแค่ลงสี
อ่ะมึงก็
มึงโดนยิงปากแน่
ลงสีให้เสร็จก่อน
ไม่มันจะเจ็บหลายทีเอานี้ก่อน
ถ้ามึงร้องมึงระวังเขาอารมณ์ไม่ดีด้วยไปรบกวน
แสดงว่ามึงจะสักแค่อันเดียวแล้วมึงก็ปล่อยช่างกลับ
ไม่แล้วก็ลงสีอีก
คนจะนอน
อ๋อเอาเอาภาษาอังกฤษก็ได้
เอาพี่มาเอาฟอนต์มาเลือกฟอนต์ได้ไหมพี่
มึงก็ให้กูไม่รู้กูไม่ใช่เป็นช่างสักกูไม่รู้ว่าไหนมันเข้ากับตัว
ใช่ใช่ใช่
มึงก็ถามช่างเอาดี
อันหนึ่งนะเดี๋ยวกูถามเขาก่อน ฝาก
รั่วสักหัวนมสีชมพูเลยไหมครับ
กลัวว่ะเพื่อน
กลัวไอ้
แบบนี้
สาวสาวชอบ
เหี้ย
กูเครียดมาตั้งแต่กลางวันแล้วด้วย
โอ้ง่วงก็ง่วง
อยากสักคอว่ะเฮีย
ไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ
โอ้โหดูแต่ละโดดิ
พี่วี หายเจ็บค่ะ
โหอีสัตว์ มึงให้มึงมึงไปแดกให้กูดูดิอีดอกทองอีกะลี่ ไปกินกับแม่มึงนะ อีเลว ให้กูไปกินน้ำยาคั้นลงหะล่างของน้ำ เพื่อน พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษให้หน่อยดิ เพื่อน
ครับ
พี่ตาต้องกินน้ำใบบัวบกครับ
เออ มึงสักอะไรของมึงก่อนก็ได้ไหม
มันจะแก้
เฮ้ยไม่ได
มึงสัก
ช้ำใน
้กูบอกเขาแล้ว
ก็กู มึงไปสักละช้างให้มึงเสร็จก่อนจบ
ไม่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 ได้เพื่อนจริงๆกูเอาไปแล้วกูทำไปแล้ว
กูไม่รู้กูไม่รู้กูต้องสักยังไง
โอ้ อะไรนะเพื่อนอะไรนะ
มึงมึงฝากช้างให้เสร็จก่อน
กรีดร้องมันออกมาเข็มแรกไม่เท่าไหร่เข็มต่อไปตาฉีแตก
มันไม่ได้แล้วบอกเขาไปแล้วกูบอกเขาไปแล้วเพื่อน มันอันนี้มันแป๊บเดียวแล้วก็นั้นต่อเลยอันนี้เป็นแป๊บเดียวเพื่อนไม่ถึงชั่วโมง เฉลิมพลภาษาอังกฤษเขียนยังไงอะ เพื่อน
อะไร
เออเร็วๆอันนี้จริงๆนี่พูดจริงจังรีบพิมพ์ไม้หน่อย ไปเลือก
โอ้ยมึง เดี๋ยวมึงรอช่างมาแล้วก็ให้ช่างให้
เขามาแล้วเขาเลือกให้อยู่เขาเลือกฟอนต์ให้อยู่
เออก็ให้ช่างเขาเลือกให้คนที่เลือกให้ดีที่สุดคือช่าง
เฮ้ยเขารู้แล้วมันสะกดยังไงล่ะ เปิดเพลงฟังได้ยาก
ผมเป็นพวกแบบแรปเปอร์อะแรปเปอร์อเมริกานะ เปิดเพลงไอ้เนี่ยเปิดเปิดเพลงไอ้เปิดเพลงตืดอะแบบไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นแล้วอะ
มึงรักพวกกูไหม
แบบที่สนามบินอะ
เออได้
คำว่าทัวลุงลีโนหนึ่ง
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาให้ครับพี่พิมพ์พี่ให้พิมพ์พิมพ์ให้หน่อย พิมพ์โป้งมาให้หน่อย
กำลัง
อย่าลืมสักชื่อเกษมน้ำเพชรนะครับ
ห้ามผิดสักตัวนะ
ชื่อนี้มีแต่เงินทองไหลมา
<laughs> พ่อมึงอ่ะอย่าลืมสั่งชื่อเกษตรน้ำเพชรนะครับ
เทมา
ไอ้เชี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยตื่นเต้นด้วย
ตบเขียวเหลืองครับ
โอ้ไม่ตบอะไรทั้งนั้นครับ
น้องไม่มีเจ็บ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ครับพี่แป๊บ เพื่อนฟัง
ผมฟาร์มวัดหนองอีแหม่มโจ๊กพรึมพรึมเองครับ ไอ้โล้นมาลี เอช บี ดี น้องผมหน่อยครับ พี่มันชอบดูพี่มากๆเลยครับ แต่กันก็ถมดำโชว์คนดูอีกตะ
เดินไปบอกช่างอ่ะมือเบาๆนะช่าง
เพื่อน
เฮ้ย
ครับ
ส่งมายัง
กำลังพิมพ์ มึงจะชื่อจริงหรือชื่ออะไร
เออชื่อจริง
Hey, wake up.
ขอคำว่าทัวร์ลุงลีหน้าอกซ้ายเอากี่บาท
ไม่มีครับโทรลงลี เอากี่บาทมันบอกนะนะไอเพื่อนพิมพ์มาให้หมดดิ
เอาแค่นั้นแหละไม่ต้องพิมพ์นามสกุลไม่ต้องพิมพ์นามสกุลมันไม่เท่
ทางส่งส่งมาทางเฟซ โอเคโอเคโอเค เฟซหน่อยส่งเฟซทางเฟซทางเฟซ
ต้องสักแบบวันมิลครับ ลองค้นไลน์ดูใน Google โอโหเธอยูเยื่อง
ทำอะไรไปเรื่อยจริงๆนะ
ด่าไอ้เฮียทินหน่อยครับ
แม่งโทรแล้วโทรอีกโทรโทรจนผมต้องตื่นอ่ะโทรแล้วโทรอีกจะโทรหาใครมั่งโทรหาไอ้เปียกไอ้หลังต้อยมาปลุก
มันเกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิญญาณแม่แหม่ม